ค่ะก็สวัสดีนะคะได้มาบ้านใหม่แล้ว
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงคะดีใจไม่ได้มาบ้านใหม่อะ
ดีใจครับ
เมื่อไหร่จะได้กลับไปฉลองที่บ้านเก่าก็ไม่รู้
ครับ สวัสดีครับ มวลมหาประชาชน
วันนี้บรรยากาศมีรถไฟวิ่งข้างหลังเราด้วย
ครับ เป็นสิ่งยืนยัน ไม่ได้ยิน
ฮัลโหล
ไม่เป็นไร
อ่ะโอเค
แดงร้องไปก่อนร้องก่อนเลย
ค่ะ ลมเอ่ยลม ลมหนาวมา ลมเอ่ยลม ลมหนาวมา มาเดินเท้าไล่ทรราชผู้สั่งพิฆาตฆ่าชาวประชา
ช้าช้า ลมเอ้ยลมลมหนาวมา ลมเอ้ยลม ลมหนาวมามาเดินเท้าไล่ทรราชผู้สั่งพิฆาตเจ้าประชาชาชาลมเอ้ยลม
ลมเอ่ยลมเอ่ย
ลมหนาวมา ลมเอ้ยลม ลมหนาวมามาเดินเท้าไล่ทรราชผู้สั่งพิฆาตเจ้าประชา
บางกอกชัดดาวพวกเราก้าวไป บางกอกชัดดาวพวกเราก้าวไปไอ้รัฐกบฏจังไรให้ออกไปจากนักขรา
จ้าจ้าลมเอ้ยลม ลมหนาวมาลมเอ้ยลม ลมหนาวมามาเดินเท้าไล่ทรราชผู้สั่งพิฆาตเจ้าประชา
ว่าถอยจนสุดซอยจะให้ถอยไปไหนกันว่าถอยจนสุดซอยจะให้ถอยไปไหนกันมันออดอ้อนสารพันแววตานั้นมันมารยาพี่น้องอย่าไป้เชื่อนะคะ
จ้า จ้าจ้าลมเอ ยลม ลมหนาวมาลมเอ้ยลม ลมหนาวมามาเดินเท้าไล่ทรราชผู้สั่งพิฆาตเจ้าประชา
ว่าเอื้อนเอ่ยว่าจาเลือกตั้งนี่นาเป็นยาวิเศษมาเอื้อนเอ่ยว่าจาเลือกตั้งนี่นาเป็นยาวิเศษเราไม่ใช่จะปฏิเสธแต่ต้องการเซ็ตกติกา
จ้าจ้าลมเอ้ยลม ลมหนาวมา ลมเอ้ยลม ลมหนาวมามาเดินเท้าไล่ทรราชผู้สั่งพิฆาตเจ้าประชา
ว่ากติกาในมือโจ รผู้คนไม่ไว้ใจ กติกาในมือโจรผู้คนไม่ไว้ใจ ใส่หัวมันออกไปเพื่อเมืองไทยได้พัฒนา
จ้าจ้าลมเอ้ยลม
แผ่นดินจะได้สูงขึ้นอีก
ลมหนาวมา ลมเอ้ยลม ลมหนาวมามาเดินเท้าไล่ทรราชผู้สั่งพิฆาตชาวประชา
ว่าร่วมเขียนกติกาด้วยสภาประชาชนมาร่วมเขียนกติกาด้วยสภาประชาชนนี่น้ำเน่าวังวนที่ผู้คนเขาเอื้อมระอา
จ้าจ้าลมเอ้ยลม ลมหนาวมา ลมเอ้ยลม ลมหนาวมามาเดินเท้าไล่ทรราชผู้สั่งพิฆาตชาวประชา
ว่าเลือกตั้งบนกติกาให้ชาวพารากำหนดใหม่ เลือกตั้งบนกติกาพวกชาวพารากำหนดใหม่ทุนสามานจากดูไบให้พินาศไปจากพระสุธา
จ้าจ้าลมเอ้ยลมลมหนาวมา ลมเอ้ยลม ลมหนาวมามาเดินเท้าไล่ทรราชผู้สั่งพิฆาตและชาวประชา
ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเพื่อสะสางหนทางไปว่าปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเพื่อสะสางหนทางไปสร้างกติกาที่เทิดไทยให้ก้าวไกลพัฒนา
จ้าจ้าลมเอ้ยลม ลมหนาวมา ลมเอ้ยลม ลมหนาวมามาเดินเท้าไล่ทรราชผู้สั่งพิฆาตชาวประชา
ว่าปีนี้ปีมะเมีย
จ้า
ราเรียเสียน้ำตาปีนี้ปีมะเมียราเรียเสียน้ำตาสะบัดหน้าน้ำตากระเซ็นโถอีเวนาเวทนา
จ้า จ้าจ้าลมเอ้ยลมลมหนาวมา ลมน้อยลม ลมหนาวมามาเดินเท้าไล่ทรราชผู้สั่งพิฆาตเจ้าประชา
น้ำตาไหลอยู่วันเดียวอ่ะ
ปากจัดจริงๆแม่เพลง
อ๋อ
แน่แต่มันเป็นไปตามกลอนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ลำตัด
มันเป็นเรื่องจริงด้วยถ้าไม่จริงเขาไม่เอามาร้องหรอก
ลำ ใช่ใช่เราเห็นกันอยู่นะครับลำตัดการเมืองเราก็จะพูดแต่เรื่องการเมือง
เออใช่ใช่ ค่ะ
ที่ร้องเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไร
เออ
เขาเรียกลอยลงนะใช่ไหมลอยลงลอยเพราะอ๋อไม่ใช่ลอยลง
ใช่ใช่ลอยเพราะลอยเพราะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ลอยเพราะนะครับมาฟังลำตัดบ้าง ชนไหนชนกัน เอิงเออนะไม่หวั่นเกรงกลัว ชนไหนชนกันเอิงเออไม่หวั่นเกรงกลัว หน้าหนาหน้าทนเอิงเอออีนี่มันคนน่ากลัวเจ้าเจ้าชนไหนชนกัน
เอิงเอ้ยไม่หวั่นเกรงกลัว ชนในชนกันเอิงเอ้ยไม่หวั่น เกรงกลัว หน้าหนาหน้าทนเอิงเอยอีนี่มันคนน่ากลัว
หน้าหนาหน้าทน ว่าพวกกบฏรัฐธรรมนูญต้องยืนสะอื้นน้ำตาคลอทั้งสสสวที่สอพลอกันรวมหัวสุมหัวกันแก้ไขมาตรา190ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่คุ้มครองให้ทวนทัว ตายซ้ำกันรอบสองเหล่าสมาชิกรัฐสภาลูกสมุนเหล่าขี้ข้าโดนเรียงหน้าเรียงตัว พฤติการของสสก็เหลือขอออกอาการนะให้เสียบบัตรแทนกันเหมือนสันดานชั่วชั่ว นะเหมือนเด็กเลย
นิสัยเดิมไม่ทิ้ง
ครับ ไม่ใส่ใจงานสภาไม่ศึกษาข้อกฎหมายคอยแต่ยกมือรับใช้แต่นายใหญ่ของตัวศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาถือว่าผิดกฎหมายแล้วพวกมันเอายังไงมัวแต่นั่งส่ายหัว ศาลท่านพิพากษา ตายหากันรอบสองอีปูเอ๋ยต้องทิ้งกระดองก่อนมึงจะตายยกครัว จนไหนจนกัน
สงสัยคงไม่ตายทั้งกระดองอ่ะตายคนเดียว
ไม่หวั่นเกรงกลัว เกรงไหนจนกัน ไม่หวั่นเกรงกลัว หน้าหนาหน้าทน อีนี่มันคนน่ากลัวว่าศาลท่านพิพากษาให้ตายหากันรอบสองอีปูเอ๋ยมึงต้องทิ้งกระดองก่อนที่จะตายยกครัวท่องบทแต่ว่าประชาธิปไตยต้องไปเลือกตั้งเห็นนางนี่พลามทุกครั้งเห็นแล้วมันนั่งปวดหัว มวลมหาประชาชนที่นั่งอดทนกันที่นี่ไม่ปฏิเสธการเลือกตั้งที่ดีๆมีกติกาที่ชัวร์สิทธิการเลือกตั้งวันที่2 กุมภาเป็นสิทธิ์รับรองคุณค่าของหุ่นเชิดคนชัวร์ เป็นเพียงพิธีกรรมการันตีให้นอมินีทักษิณได้กอบโกยโกงกินจนสูญสิ้นหมดตัว เราต้องการเลือกตั้งหลังปฏิรูปการเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ใช่เราไม่เอาเลือกตั้งแต่เราขอปฏิรูปก่อน
เราต้องการเลือกตั้งหลังปฏิรูปการเมืองขจัดเชื้อชั่วที่ฟูเฟื่องที่นองเนืองมาลายทั่วเสียงระเบิดบรรทัดทองสอดคล้องอนุสาวรีย์เป็นผลงานพวกกาลีพวกอัปรีใจชั่ว ต้องสูญเสียอีกหนึ่งน้องคุณประคองชูจันทร์วะต้องสูญเสียอีกหนึ่งน้องคุณประคองชูจันทร์นะคนใจสัตว์สร้างสถานการณ์หวังผลให้นายหัว สิ้นเสียงไม่ทันไรไอ้ปึ้งคว้าไม่มาจอ กล่าวหาพวกเราเป็นคนก่อไม่รั้งรอทวนทัว พวกมันนั่นแหละอำพรางสร้างสถานการณ์นะพรกฉุกเฉินจึงออกงานตามแผนการชั่วชัว ติดปีกอำนาจรัฐเพื่อจัดการประชาชนนะตั้งสรสสัปดนเป็นศูนย์เถื่อนให้ยิ้มหัว มีเฉลิมข้างกายนั่งดวดวายบัญชาการ
พี่น้องเรากลัวกันตายเลยเนี่ย
สรสก็อะไรนะสรสแปลว่าศูนย์ร่ำสุรา ว่ามีเฉลิมข้างกายนั่งดวดวายบัญชาการเมาจัดจนออกอาการจะสั่งงานแบบมั่วซัวพรกฉุกเฉินประกาศใช้ผิดกฎหมายเหตุผลที่อ้างไปไม่ครอบคลุมท่วนทัว ขัดรัฐธรรมนูญบัญญัติ มาตรา 181 ขอให้ตายหาตายโหงกันยกเซ็ตถูกเด็ดหัวเรียงตัวเจอเจอ
สาธุ
จนในจนการ ไม่หวั่นเกรงกลัว จนในจนกัน ไม่หวั่นเกรงกลัวหน้าหนาหน้าโทน อีนี่มันคนน่ากลัว จนในจนกัน
ชนในชนกันเอ้ยไม่หวั่น
ไม่หวั่นเกรงกลัว จนในจนกัน ไม่หวั่นเกรงกลัวหน้าหนาหน้าโทน มันนี่มันนั่งคนน่ากลัว
โหอาจารย์ทำไมด่าหนักแน่นจังอะ
ก็ลำตัดไง
โอ้หนักแน่นแล้วก็จริงใจด้วย
ถ้าชมก็ต้องมาลำอวยพร
ขอให้สำฤทธิ์ผลไวๆนะคะ
ครับ
แสงทองส่องล่า เหล่ามวลประชาเร่งจรรี มาปิดกรุงเทพทั่วกันขับไล่รัฐบาลอีนางกากี
จ้าจ้าแสงทองส่องลาเหล่ามวลประชาเร่งจอระเรแม่ปากจัดอีกแล้วแสงทองส่องลาเหล่ามวลประชาเร่งจอระเร
จริงใจค่ะจริงใจ
ปิดกรุงเทพทั่วกัน
เททั่วกัน
ขับไล่รัฐบาลอีนางกากีจ้าแสงทองส่องลาเหล่ามวลประชาเร่งจอระเร แสงทองส่องลาเหล่ามวลประชาเร่งจอระเรปิดกรุงเทพทั่วกัน ขับไล่รัฐบาล
เป็นรัฐบาลนอมินีทำหน้าที่รักษาการไร้เดียงสาคืออาการผู้นำหญิงคนนี้บอกหน้าที่รัฐบาลไม่เกี่ยวงานในสภาเธอตอแหลตีหน้าทายท่าไม่หลบหนีนำกฎหมายที่มีปัญหาผ่านสภาทูลเกล้าเรื่องคาสารยังดื้อเอาแบบไม่ประสาประสีพอศาลรัฐธรรมนูญชี้ตกให้กฎหมายโมฆะจึงแช่เชือนตั้งท่านำกฎหมายยังไงดี รัฐบาลกาลีรัฐบาลหุ่นเชิดต้นทานการกำเนิดจากทุนสามานอัปเปรีย หล่อเลี้ยงบริวารที่ซึมซ่านผ่านกลไก หน่วยงานรัฐตั้งมากมายที่รับใช้ระบอบนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษเฉดสีแบบเกสตาโปเป็นมือไม้ใหญ่โตให้รัฐบาลบทขยี้ ผมก็หยิกหน้าก็ก้อ อีกทั้งคอก็สั้น
ใครอ่ะ
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้
ใครกัน
<laughs> ว่าผมหยิกหน้าก็อีกทั้งคอก็สั้นตาโปนจมูกบานโดยไม่มีราศี นิกเนมฤทธิ์สีดวงทะลุทะลวงรูทวาร
อ๋อนึกว่าใครแหมชมซะจัง
คนเขารู้จักกันทั่วประเทศแล้ว ว่านิกเนมฤทธิ์สีดวงทะลุทะลวงรูทวารไม่ซื่อตรงต่อการงานไม่สำนึกต่อหน้าที่มีบ้านหลังใหญ่ ร่ำรวยอะไรนักหนาเป็นข้าราชการธรรมดาแม้รวยเป็นบ้าไอ้หมอนี่ว่ามีมากมายเหล่าขี้ข้าเสนอหน้าเรียงราย ให้เข้าตานายใหญ่จะตั้งให้เสนาบดี นึกถึงหน้าไอ้เต้นไอ้นี่ก็เวนตะไล มันไปคุมพาณิชย์นั่นยังไงแมวจัดให้เต็มที่ คุยโวว่าจำนำข้าวเก็บไว้ให้นำขายภายหลังตอนราคาดีมีสตังค์มันคุยเอาไว้อย่างนี้ เป็นไงล่ะไอ้เต้นเองก็เช่นสภาโจกมาพูดจาอุปโลกยกเมฆซะอย่างนี้ชาติเจ๊งย่อยยับไปกับการจำนำข้าวชาวนาต้องเดินเท้าประท้วงเอาปนปี้วันนี้มาเกือบไม่ทันแล้ว
โดน
ที่แยกวังมะนาว
แยกวังมะนาว
อ้อมไปขั้วโลก
อ้อมไปเป็นชั่วโมง
<laughs> ขนาดว่าอยู่เพชรยังต้องอ้อม
แต่ก็
<laughs> มาได้
เห็นใจนะครับผู้ประท้วงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชาวนา
ชาติเจ๊งย่อยยับไปกับการจำนำข้าวชาวนาต้องเดินเท้าประท้วงเอาปนปีเสียแชมป์ส่งออกข้าวเพราะมัวเมาตะบี้ตะบันนะใครคัดค้านก็ต่อต้านทำอันธพาลถึงที่รัฐกบฏขาดความชอบธรรม สร้างความระยำไว้มากมายไอ้พวกฝนตกขี้หมูไหลไอ้พวกจังไรอับปรี
จ้าจ้าแสงทองส่องลามวนมาเจงจอระเร แสงทองส่องลา เทพทั่วกัน ขับไล่รัฐบาลนี่นางกากี
รัฐกบฏขาดความชอบธรรมสร้างความระยำไว้มากมายไอ้พวกฝนตกขี้หมูไหลพวกจันไรอับเปรียเคยบอกจะกระชากค่าครองชีพถีบราคาให้ลงต่ำมาผ่าน2 ปีตามประสงค์ขึ้นไม่ลงจนป่านนี้ฟังสุนัยเฉลียปูยกห่างชูเยวเยวรางวัลโนเบลนหรือโนเบลจะเหมาะสมกับอีนี่
No brain
อ๋อโนเบลนเหรอ
ไร้สมอง
อ๋อไรสมอง ปูไม่มีสมองอ่ะ
ใช่
พรรคเพื่อไทยไม่สำนึกยังทึกทักสารนโยบายของเก่าที่คาไว้เล่นเอาไทยปนปี้เงินกู้2 ล้านล้านบริหารน้ำ 3.5 แสนล้านกว่าจำนำข้าวที่ว่ามาไม่ถูกทางถูกที่เกิดทุจริตมากมายหลายโครงการมีเงินทอนนะพวกมึงคงตายก่อนให้ลูกหลานคอยใช้หนี้อีกจารุพงษ์รงเรืองสุวรรณที่เร่งผลงานได้ใจ จะเช็คบินกำนันผู้ใหญ่ที่มาขึ้นเวทีโถเองก็ขึ้นเวทีเสื้อแดงเต้นแยงๆกันต่อหน้า
อืม
อันไหนมันเหมาะสมกว่าพณท่านรัฐมนตรี
อ่าใช่
ขอตั้งกระทู้หน่อยค่ะ
อ่าก็
ว่าอันไหนมันเหมาะสมกว่าพณท่านรัฐมนตรีมาข่มขู่ผู้ชุมนุมจะโดนรุมด้วยลูกกระสุนเองมันก็แค่ลูกสมุนในคราบเสนาบดี พูดไปได้อนุดิตว่าพวกเรานี้ติดยาเราไม่ใช่ไอโอ๊กนี่ว่าจะได้มานั่งเสพยานั่งพี่
เอ อ อ๋อตกลงเราไม่ใช่นะเออ
พวกเราคนดี
เราก็คนดีใครจะมาเสพยา
ใช่
เออ
ติดใจลุงกำนันนะสิ <laughs> พูดไปได้อนุดิตว่าผู้ชุมนุมนี้ติดยาไม่ใช่พวกไอโอ๊กนี่ว่าจึงจะเสพยานั่งพีหรือว่าไอโอ๊กมันปลอมตัวมาหรือว่าไอโอ๊กมันปลอมตัวมามานั่งเสพยาอยู่แถวแถวนี้พวกไอ้ลูกกระเป่งไอ้ห้อยไอ้โหนผลงานโดนโดนจะขึ้นบัญชีเป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับใกล้ไกลนายใหญ่ดูใบเขาคงปราณีไอ้ต้น
ช่วยดูหน่อย
ว่าไอ้เต้นตลกแดกจะท้าดีเบรดโถไอ้ทุเลศไอ้คนกาลีถ้ามันตกใจเดี๋ยวมันจะเผาห้างถ้ามันตกใจมันจะเผาห้างเรียงรายข้างทางซะจนปลนปี้ไอ้ปลอดหน้าเปลอะก็รีบเหนือหน้า
เออ ตกใจ
รู้ไหมปลอดอะ
ไอ้ปอดประสบศาสตร์ประสาทอะไรน่ะ
อ๋อไอ้ปลอด
ไอ้ปอดประสบ
<laughs> อ๋อปลอดประสบการณ์ ไอ้ปลอดหน้าเปลอะก็รีบเนอหน้าบอกกำนันคนกล้ากลัวเรื่องคดีกำนันสุเทพมาปี53เป็นเรื่องเป็นความจึงอยากหลบหนีไอ้ปลอดหน้าปลอกไปหลอกเด็กเถอะเฮ้ยไอ้ปลอดหน้าปลอกไปหลอกเด็กเถอะอย่ามาสะเอะอย่ามายวนยีถ้ากลัวคดีแล้วจะล้มกฎหมาย
เจ้า หน้าหอก
นิรโทษไปทำไมไปหลอกควายเถอะไอ้ผี ใช่หลอกควายแต่ว่าควายมันฉลาดแล้วนะเดี๋ยวนี้มันไม่โง่นะ
ใช่
ว่าเร่งผลงานกันมากมายให้เจ้าของข้อควายเห็นช่วยกันป้องช่วยกันเต้นช่วยนางปูน้องพี่ให้พักพวกแป้งกายเลิกสวมใส่เสื้อแดงอีนางแก่ที่ดานั่งแถลงจัดแจงเต็มที่
แหม อายุเขามากแล้ว
ใช่น่าจะอยู่บ้านนะคะเป็นคุณยายคุณย่าแล้ว
แล้วพูดก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เราก็ไม่อยากจะด่าคนแก่เราแต่มานั่งให้ด่าเลย
แต่ด่าไปแล้วนะ
ด่าไปแล้ว ให้พักพวกแปลงกายข้างล่างเขายุหนูมันคนบ้ายุอยู่ยุไม่ได้ ให้พักพวกแปลงกายเลิกสวมใส่เสื้อแดงนั่งแก่ที่ดานั่งแถลงจัดแจงเต็มที่ผัวได้เป็นสสเพราะสอพลอเป็นขี้ข้าเมียจึงนั่งอ้าซ่าคุมเสื้อแดงอยู่อย่างนี้
แหม ถ้าอ้าซ่ามันน่ากลัว
เขาเรียกขาใหญ่ขาใหญ่ ขาใหญ่ขาใหญ่ เมียจึงนั่งอาซาคุมเสื้อแดงอยู่อย่างนี้ต้องเสร็จมอเวงจากป่าเขา เพราะเงียบเหงาเคว้งคว้างได้มอเวงนอนเคียงข้างดีกว่ารูดข้างต้นจำป
จ้าจ้าแสงทองสองลามวลประชาเล่งจอระเลแสงทองสองลามวลประชาเล่งจอระเลเปลี่ยนกรุงเทพทั่วกัน
ี ไปแอบรู้ขึ้นมา เป็นกรุงเทพตัวกัน
ไล่รัฐบาลนี่นางกากี
ค่ะของเรามันเป็นเนื้อหา ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเพื่อค้นหากติกาใครเท่าเทียมเสมอหน้า ใช่แค่รูปแบบบ่งชี้นางนกแก้วรีบแก้ควยด้วยสภาปฏิรูปประเทศช้าไปแล้วอีนางเปรตอย่ามาเสนอตอนนี้ ไม่รู้จะเอายังไงแล้วไง
เขาไปถึงไหนแล้วนะ
ว่าช้าไปแล้วนางเปรตอย่ามาเสนอตอนนี้รัฐบาลเชิดจึงหมดความชอบธรรม ความโสมมความระยำถมซ้ำกันอย่างนี้มีแต่พวกกาลีบ้านอีกทั้งกาลีเมืองที่รับใช้กันหนุนเนื่องจนบ้านเมืองปนปี้ คนยังคงยืนเด่นคนยังคงท้าทายมีรูปนางปูโบกมือไม้กำกับไว้ขึ้นปกนี้ หน้าปกนี้มติชนรายวันสุดสัปดาห์สื่อในสังกัดจัดมาขึ้นหลาหน้านี้ค่าโฆษณากว่า100 ล้านรัฐบาลเคาะให้โปรโมทนโยบายรับใช้กันเต็มที่ ว่าเจ้าซื่อต่อคนคดเจ้าทรยศต่อคนไทย ว่าลูกหลานจะบรรลัยที่สื่อใหญ่เป็นเช่นนี้ไม่ตีแผ่ความจริงยังเฉยนิ่งการวิจารณ์ชื่อเสียงต้องอันตรธานมติชนจึงปนปี้อีกทั้งรัฐตำรวจไทยไม่รับใช้ชาวประชาเอาการเมืองนำหน้าจึงเป็นขี้ข้าอยู่อย่างนี้ เหตุประทะจำได้ไหมสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงโฆษกปิยะถ้อยแถลงมวลชนแปลงตัวเป็นเจ้าหน้าที่คำรณวิทย์บอกมือที่สามเสียงคำรามได้ยินนะว่ามีฉากขโมยทรัพย์สินมันทำกันได้แค่นี้
ได้ยิน จัดฉาก
ใช่วรพงศ์บอกใช้หลักสากลต่อมวลชนมากำจัดถึงตายเจ็บสาหัสจากการยิงทุบเตีย พี่เหลิมบอกประชาชนลอยตัวจากคอปเตอร์เรียกพี่หน่อย
อ๋อพี่เหลิม
พี่เหลิมพี่เหลิม เหลิมบอกประชาชนลอยตัวจากคอปเตอร์เพ้อเจ้อจนดูเลอะเทอะจนป่านนี้พอจวนตัวจึงยอมรับสำทับเป็นตำรวจถือไม้กระบองไล่หวดทุบรถจนปนปี้จึงทุบรถเสียหายเพื่อลุกไล่ให้ออกมานี่มันตะกวดนี่หว่าจึงไล่ล่าประชาชี
จอละเลยแสงทองส่องล่าเหล่ามวลประชาเล่งจอละเลเป็นกรุงเทพบุกเมืองการ ครับไล่รัฐบาลจ้า ครับ
เนื้อหา
เอาอีกนิดหนึ่งเวลาใกล้หมดแล้วเพลงเกี่ยวข้าวนะ เอิงเออเอิงเออจะเออเอิงเออจะเออเอิงเอยเฮลเอาเฮลเฮลเอิงเออเอิงเออจะเออเอิงเออจะเออเอยเฮล มาฟังเพลงเกี่ยวข้าวมีเรื่องเล่าเด็กกลอนเล็ด ผัดนอกสัมผัสใน ลงท้ายตรงสละเอ็ด มีนายกเมืองไทยเห็นที่ไรก็ปวดเหตุ นางนายกหน้าขาวตื่นแต่เช้าจะต้องเข้าเวท
เฮลเอาเฮลเฮล
เข้าเวทต้องถูขี้ใคร
เออน่ะ
เข้าเวทต้องถูขี้ใครชำระร่างกายให้มันเสร็จ เช็ดตัวด้วยผ้าขนหนูตามซอกตามรูต้องตามเช็ด
โอ้แต่งตัวนานจริง
ละเอียดเสร็จแล้วย้อมสีผมเสร็จแล้วย้อมสีผมให้คมขำงามสำเร็จ
เอาเฮลเฮล
ยามคันตัวให้ผัวเกาหลังยามคันตัวให้ผัวเกาหลังผิดบ้างถูกบ้างต้องคอยตามเอ็ด ต้องแต่งหน้าทาแก้มเติมแต้มให้สวยเสร็จ ทุกวันต้องเจอนักข่าวต้องตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ
เอาเฮลเฮล
มีผัวไม่ต้องจดทะเบียนมีผัวไม่ต้องจดทะเบียนทรัพย์สินหมุนเวียนจะปวดเหตุ เคยแหล่ข้ามชาติจากมองโกเลียแหล่ข้ามชาติจากมองโกเลียนัวเนียจากต่างประเทศ โสเพณีเที่ยวเร่ขายตัวโสเพณีเที่ยวเร่ขายตัวแต่หญิงคนชั่วเลขายประเทศ เลือกตั้งคงไม่ไหวพรรคเพื่อไทยจะตายยกเซต กบฏรัฐธรรมนูญกบฏแผ่นดินต้องแด่ดิ้นทั่วขอบเขต
เอาเฮลเฮล
แต่ละคนที่ถูกสอยมีริ้วรอยเป็นเหตุ เช่นไอ้กี้อริสมันไอ้กี้อริสมันเคยสมสารออกนอกประเทศ
เฮลเอาเฮล
ไปซบไข่ฮุนเซนไปซบไข่ฮุนเซนที่เมืองเขมรปอยเปต
เฮลเอาเฮล
ยกฮุนเซนเป็นพ่อของมันยกฮุนเซนเป็นพ่อของมันเขมรนั้นจะเกิดอาเพศ
เฮลเอาเฮล
เขมรจะไม่บรรลัยกันเขมรจะไม่บรรลัยกันไอ้กี้มันจะเผาให้เสร็จ
มือเผา
มันเป็นคนมีไฟชอบเผาไหม้ไปทั่วประเทศ
เฮลเอาเฮลเฮล
ตอนนี้ร่ำรวยฟู่ฟ้ามีข่าวหวือหวาว่อนอินเทอร์เน็ต ไอ้ตู่อีกตัวเปลี่ยนไปไอ้ตู่อีกตัวเปลี่ยนไปมีบ้านหลังใหญ่ในประเทศ
เอาเฮลเฮล
คอยปลุกผีรัฐประหารคอยปลุกผีรัฐประหารคงไม่มีวันจะทำสำเร็จ
เฮลเอาเฮลเฮล
มันจะขอเงินจากต่างประเทศมันจะขอเงินจากต่างประเทศมาก่อเหตุกันอีกเอ่ยเอิงเอิงเอ่ยมันจะขอเงินจากต่างประเทศมันจะขอเงินจากต่างประเทศมาก่อเหตุอีกเอ่ย
เอิงเอิงเออเชิงเอิงเออเชิงเอิงเอย
เอาเฮ วเฮว
ว่าตัวดิฉันนี่หรือว่าตัวดิฉันนี่หรือฉันมีชื่อกาญจนามีชื่อ
เฮวเอาเฮวเฮว
ฉันอยู่เขาย้อยเมืองเพชรบุรีฉันอยู่เขาย้อยเมืองเพชรบุรีดิฉันก็มีที่นา
เฮวเอาเฮวผืนใหญ่ไหม
ว่ามีที่นาผืนใหญ่กว้างไกลสุดหูสุดตา
เอาเฮวเฮว
ว่าเกี่ยวข้าวดำไทยชาวนาไทยลำบากกายา
เฮวเอาเฮวเฮว
ปลูกข้าวไว้เลี้ยงผู้คนปลูกข้าวไว้เลี้ยงผู้คนชีวิตขัดสนเรื่อยมา
เฮวเอาเฮวเฮว
ว่าเงินจำนำก็ยังไม่ได้เงินจำนำข้าวก็ยังไม่ได้มันโมเอาไว้นี่ว่า
เฮวเอาเฮวเฮว
นโยบายรัฐบาลจะแดกกันให้ทวนนา
เฮวเอาเฮวเฮว
ประชานิยมไม่ยั่งยืนยังทนฝืนลอยหน้า
เฮวเอาเฮวเฮว
บอกเป็นนารีขี่ม้า